สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนะคะก็จะมาเขียนตามรอยแล้วค่ะมาเขียนกันเลยค่ะ
วาดรูปอ่าลากเส้นตามตามแบบกันนะคะ
เอ๊ะใครก็มาทำกันตอนต้องเรื่องหนูเรียนค่ะเพราะว่าสาวชอบ
ลองดูซิว่าพี่รู้จะ ทำได้หรือเปล่า
ก็อัน
เพราะว่า
นี้นะคะ
แบบฝึกหัดเป็นแบบฝึกหัด ระดับโตหน่อย เพราะพี่รู้อายุอนุบาลสามอยู่เลย
อันนี้หนูทำแล้วค่ะ ว่าหนูทำแล้ว
ถูกไหมนะ เริ่มเริ่มต้นถูกนะแต่ว่าผิดแล้วนะคะ
อันนี้หนูทำแล้วค่ะเล
หนึ่งที่หนึ่งจุด
ย
จุดตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมอยู่เหนือเส้นตรงนี้เส้นเดียว
ไอ้ลบ เออ ตูตูรู
ผิดค่ะ ผิดอีกแล้วค่ะ ต้องอยู่จุดตรงนี้นะคะ
ดาวเย
ไม่ไหว ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
อาลาบา
อันนี้เกินความสามารถของหนูเกินไป เยอะเกินไป
ไม่หนูทำถูก หนูทำถูก
โอเค ถูกต้องแล้วค่ะ
ด้วยนะ เลย
เส้นต่อไปคือตรงไปทั้งหมด
เขา
สูงเท่าไหร่คะ
คือลาบาเชลแดช่ว
ทำยังไง
ย
ต้องตรงมาค่ะ ตรงมา
ลาบาเช
ตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ล ลาบาเชลพอ
ดูซิจะเหมือนไหม อ่า
ยาวยาว
ใช่ สองจุด
ลาบาเชลพอ
แล้วก็ลงไปสุดเลยใช่ไหมคะ
ยาวยาว ช่วยลาบาเชล
แล้วขึ้นมาอยู่ตรงไหนขึ้นมาถึงจุดไหนดูสิคะว่าจุดนี้หรือจุดนี้
พอช่วยช่วยช่ว ย ดาเว
ไม่ทับ ไม่ทับจุดเลยนะคะ
ปาลาบา
ต้องขึ้นมาถึงจุดนี้ โอเค สำเร็จแล้ว เย้
เลเต่าชายโก
หนึ่งรูป เย้ อ่า รูปต่อไปค่ะ รูปต่อไป
บา เล
หนึ่ง
เตาเว
สอง่ หนึ่งสอง สามสาม
และ
สี่
เต่าชายก็ดีใจ
สี่ ห้าห้า
ด้วยเต่าชายชายชนได้ มีเพอชา ชาย เป็นผู้ชาย Let go, let go, let go,
ให้ตรง จุดนะคะ
let go แต่เต่าจี เจ้าชายก็มีค่าค่า
ผิดอยู่นะคะไม่ว่าหน้าผิดนะมือสั้นเกินไปนะคะ
และ
ดูสิคะ
ชาย
เหลี่ยมตรงนี้
มีค่า
นี่นี่นี่
และ
เหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมคะ
เจ้าชายก็จับมือกัน
อ่า ตรงนี้ถูก เพราะว่าตรงนี้กับตรงนี้ตรงกันเห็นไหมคะถูกต้องแต่ว่าตรงนี้
และเจ้าชายแห่งพล
จุดตรงนี้กับจุดตรงนี้เห็นไหมคะ นี้ยาวกว่าเห็นไหมคะ ต้องมาถึงจุดนี้เลยนะคะ
เจ้าชายแห่งปาราบา
ตรงนี้ก็ผิดนะคะ
และตา
อ้าว
วี
ผิดทุกข้อเลยเหรอ
ใช่ ลบตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ
และตาวีก็ มีแบกุโตเร
ตรงนั้นถูกค่ะ ลบตั้งแต่เส้นนี้ลงไป
เจ้าชายก็ มีอะไร ปีปี ป
ไม่ใช่ค่ะ
ี ป
ถึงนี่ค่ะ
ี
แล้วก็ลากมานี่
ปี แต่เจ้าชายก็พูดอยู่กับโบ แต่ว่าเจ้าชายไม่ได้รับมา
หนูเห็นไหมว่ามันตรงกันเห็นไหมคะเนี่ย ตรงกับตรงนี้เห็นไหมคะ อ่ามาสุดนี่เลย
และ
แล้วหนูดูตรงนี้มีแค่สามช่องใช่ไหมลองลากมาดูสิ
และขอ เจ้าชายชายชายด
หนึ่งสองมาต้องมาถึงจุดตรงนี้
ี ให้ เจ้าชายชายดี
เดี๋ยวลากตรงมาใช่ไหม
และ
ลากตรงมาเว้นไว้หนึ่งจุด
เจ้าชา
อ่า เว้นไว้หนึ่งจุด
ยด
แล้วลงมาที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สามสี่
ี
จุดที่สี่หนึ่งสอง
คือยาวบา
สาม สี่ต้องมาถึงจุดนี้
ท และ
จุดที่สี่
มีตา และมีตาและมีตรงนี้
อ่า โอเคแบบนี้ถึงจะถูก โอเคไหมคะ แต่ต้องวาดให้ตรงหน่อยหนึ่งนะ
และ
อ่า มากี่จุดคะ
ด
หนึ่งสอง
ีใจ
สามสี่ ห้า
และ เต่าและ
สองสามสี่
และพระเท พระเท
ลงไปถึงจุดสุดท้าย แล้วเลยมาค่ะ
ก็ดีใจ
เลยมาหนึ่งจุดใช่ไหม ตรงนี้อยู่จุดนี้ อันนี้เลยมานี่
และ
ผิดนะคะ
ใจ
ตรงนี้เว้นสองจุด เห็นไหม หนึ่ง สอง มาที่สาม ตรงนี้
ก็เย่เย
ของฮารุต้องมีสามจุด
่และ
ตรงนี้มันถึงต้องถึงตรงนี้ลูก
พ่อชาลี
ใจ อ่า
และพ่อชาลีจะ ให้ พ่อชาลี เย
อ่า แล้วลองดูสิ
่
เหลือข้างหลัง
และ มีค่ามีค่าพ่อลาเจ
เว้นกี่วันกี่แถว
และพ่อลาดี
เยอะเกินไปนะคะ เยอะเกินไป เห็นไหมตรงนี้เว้นแค่สองจุดเอง เว้นแค่สองช่องเอง ต้องมาอยู่ตรงนี้ ก่อนจะลากต้องวางแผนต้องดูก่อน ดูต้นแบบก่อน
มีห้าคน
ให้ถึง ให้ถึง เท่ากันไหมคะ ตรงนี้กับตรงนี้ต้องเท่ากัน เห็นไหม นี่เท่ากันแล้ว โอเค แล้วต้องทำไง
และ พืพืพื แต่ตาลีใบเบ ตา และตาเวกับบางเพ
โอเคสำเร็จแล้วเย้ เก่งมาก
ตาเวกับเวกับโท
กว่าจะรอด ผิดทุกข้อเลยใช่ไหมคะ ต้องฝึกบ่อยๆ โอเคไหมคะ สัญญา ไฮไฟ โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยววันเรามาฝึกทำการบ้านแบบอื่นกันดีกว่า บ๊ายบายค่ะ